ดีครับวันนี้นะครับผมจะมา resale รถมือสองสภาพดีนะครับก็มีหลายรุ่นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะขายกันเท่าไหร่นะครับพื้นที่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับตอนนี้ก็ มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กว่าคันนะครับแล้วก็เป็นรถที่ราคา high ๆทั้งนั้นนะครับหลายๆคนบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะไม่รู้จักกันเดี๋ยววันนี้ผมมาไล่ resale ทีละคันนะครับมา ใครอยากได้ราคาถูกๆติดตามเพจเอาไว้ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขายกันแล้วนะอ่ะ เริ่มจากคันนี้นะครับ Honda Goldwing นะครับไปเดี๋ยวเราขายที่ สองพัน นะครับผมมาใครได้ใครอ่าใครเร็วใครได้นะครับผมไม่รีบนะของมาช้าได้ก่อนมาเร็ว เอ้ยไม่ใช่ดิมาก่อนได้ก่อนมาช้าได้ทีหลังนะครับผมมาขายหมดแล้วหมดเลยนะโอเคนะครับคันนี้ Goldwing อ่า Goldwing
เกะกำ หัว
Red Bull นะครับเอาเหี้ยผิดทาง Goldwing Red Bull พันห้านะครับตัวนี้อยากได้สนใจก็จัดมาเลยครับผมมา แรกๆเลยอันนี้สามล้อ
กำเลย
โอ้โห สามล้อคนพิการนะครับผมนะอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับพันสามพันนะครับ resale นะครับผมมาต่อไปเลยนะครับ ห้าร้อย Goldwing Espresso นะครับผมตัวนี้นะได้เลยนะครับ Honda ชานมนะครับผมไปสองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็ตามสภาพเนาะคืออาจจะมีฝุ่นจับนิดหน่อยนะครับเราก็ขายตามสภาพนะครับ มาคันนี้อาจจะใหม่หน่อยนะครับ หนึ่งพันครับคันนี้ มาก่อนได้ก่อนนะครับผมรีบเลยนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่า Honda Camaro นะครับผมตัวนี้ มา อันนี้นะครับพันสามร้อยนะครับ Harley Davidson นะครับผมนี่ครับ อ่ะ ตามสภาพครับตามสภาพนะตัวนี้อ่า อันนี้ Honda อะไรพี่ Honda Africano นะครับผมไปแปดร้อยบาทนะครับผมมา คันนี้ก็ Goldwing S เมคานะครับผมไปเจ็ดร้อยบาท มาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะ มาก่อนได้ก่อนนะคันนี้สี่ร้อยห้าสิบมาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อน คันนี้อ่า มีแต่ Honda นะครับผมส่วนใหญ่ของเราก็จะรับมาแบบว่าตามสภาพเนาะใครรับได้ก็รับได้ใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับคันนี้ วิทวิ่ง สองยี่สิบบาทนะครับผมอาจจะแล้วแต่เนาะแถมหมวกกันน็อกด้วยนะครับคันนี้โอเคครับ ดูคาตุนะครับผมสี่ร้อย ไปคันนี้ก็ resale กันไปนะครับ ตามสภาพครับ เฮฟซิโมเลตนะครับผมคันนี้ไป ร้อยห้าสิบสโมเลลคัมโต้นะครับผมคันนี้ สองพัน บาทนะครับจัดไปเลยครับใครอยากได้คันไหนจัดเลยครับสมุกริวคอมโลนะครับผมไป สองร้อยครับอ่ะสองร้อยรถกระดำ summer sale นะรถกระดำ summer sale บี เอ็ม ดับเบิลยู Swinging นะครับผมไป เก้าสิบเก้าบาทอือหือตัวนี้ใครเร็วใครได้ผมไม่สนนะ
โอ้ยเก้าสิบเก้าบาทอุ้ย
ผมไม่สนนะใครเร็วใครได้คันนี้อ่า รู้สึกว่าจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองร้อยยี่สิบ นะครับผมไป อ่ะพันสามร้อยห้าสิบนะครับผมตามสภาพครับมาก่อนได้ก่อน ฮาร์เลย์ Smoking นะครับผมไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว limited นะครับ อ่าเราขายกันแบบ อ่าพวกคนทั่วไปนะเอื้อมถึงนะครับมือสอง resale เอาไปเจ็ดร้อยครับ สุดนะอ่ะอีกคันหนึ่ง ซูซูกิสวิฟดักนะครับผมเอาไปพันห้าร้อยบาท โอเคครับเหมาได้นะครับเราไม่ว่าใคร มาก่อนคือเราเอาก่อนเลยนะครับใครมาก่อนคือได้ก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมร้านกาแฟคลองสามครับวันนี้มีรถมาแจกให้กับทุกคนนะครับไป ก็ติดตามไปด้วยครับ